แกนนำและชาวนาบางส่วนเดินทางเข้าให้ข้อมูลในโครงการรับจำนำข้าวที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ ทางด้านของกรมสุขภาพจิตเปิดจุดบริการให้คำปรึกษากับกลุ่มชาวนาที่ปักหลักชุมนุมหน้ากระทรวงพาณิชย์เพื่อแก้ปัญหาความเครียดค่ะการชุมนุมของชาวนาที่กระทรวงพาณิชย์มีชาวนาจากหลายจังหวัดทยอยเดินทางมาสมทบ โดยวันนี้มีเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขมาเปิดจุดให้บริการรับคำปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาความเครียดให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมชาวนา ขณะที่นายระวีรุ่งเรืองประธานกลุ่มเครือข่ายชาวนาไทยเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมพร้อมกับชาวนาบางส่วนเพื่อให้ข้อมูลในโครงการรับจำนำข้าวก่อนเดินทางกลับมายังพื้นที่ชุมนุมเพื่อเตรียมกำหนดการเคลื่อนไหวขณะที่ในช่วงบ่ายจะมีการมอบเงินช่วยเหลือชาวนาที่เดือดร้อนจากโครงการรับจำนำข้าวอีก ยี่สิบ ราย รายละ ห้าพัน บาท ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานายนครศรีวิพัฒน์หนึ่งในแกนนำเครือข่ายชาวนาเปิดเผยว่าได้เปลี่ยนจุดนัดหมายชาวนา ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการชุมนุมทวงเงินค่าจำนำข้าวในวันนี้ไปที่บ้านสะตะหมกหมู่ที่ ห้า ตำบลละลมใหม่พัฒนา อำเภอโชคชัย หลังกาดนปชจากอำเภอพิมายและอำเภอคง นำเต็นท์ไปกางริมถนนมิตรภาพบริเวณสามแยกบ้านวัด อำเภอคง เพื่อป้องกันการปะทะ